พวกเราเปิดห้องเมื่อน้องขอ วันนี้เราจะมาตะลุยบ้านกันนะครับ
แหละ
บรรยากาศอยู่ข้างในนะครับดูเลยนะครับ
โอ้ยอีดัก เรือ
เรือนั่น สวัสดีครับ วันนี้พวกเราเปิดห้องเมื่อน้องขอ วันนี้ก็คลิปที่2แล้ว วันนี้เราจะมาตะลุยบ้านกันนะครับ
เจอกัน
เจอกัน
ท่านผู้ชมครับ วันนี้พวกเราทีมงานเปิดห้องเมื่อน้องขอ ก็ได้มาล่าท้าหยังวะ ที่สถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเราไม่ขอเอ่ยนามสถานที่แห่งนี้ ดูจากบริเวณรอบข้างแล้ว เต็มไปด้วยความน่ากลัว และความน่ารักอ่ะ อยู่ภายในตัวบ้านนะครับ ความน่ากลัวของบ้านหลังนี้ ในประวัติเราไม่รู้ครับ ปัจจุบันเราก็ไม่รู้ และอนาคตเราก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าเราจะมาดูกันว่าจะมีพลังงานบางอย่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้หรือไม่ครับคำเตือน รายการนี้ทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น ห้ามลอกเลียนแบบ รายการนี้เหมาะสำหรับบุคคลอายุตั้งแต่ 2 ขวบขึ้นไป ผู้หญิงผู้ชายกระเทยเกย์ทอมดี้สามารถดูรายการนี้ได้ ข้อควรระวังในการชมรายการ ห้ามกรีดร้องเสียงดัง ห้ามหลับตา และห้ามหัวเราะดังๆนะครับท่านผู้ชม
แหลกเลยมึงขึ้นมากูมึงขึ้นมากูอะ
พวกเราอาจจะพบพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ก็
เป็น
ได้
ดาว
ตกใจมาทางเลย ร้อนแล้ว
ไม่อย่างวะโตวะโอ้
วันนี้เรามาที่บ้านร้าง
ใบไม้วะ
ก็ใบไม้ต้นไม้
มันล่าง
มันก็ต้นไม้ต้นไม้มันต้องมีใบไม้อยู่แล้ว
บรรยากาศข้างในนะครับดูเลยนะครับ โอ้ยกูยันทั้งวะ
เอาอย่างนั้นกูฉันบอกให้ครับอันนี้ข้าเจ้าศีรษะประมาณว่าสาธิตกันตรงนี้ย่างเข้าไป
โอ้
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปสำรวจด้านในนะครับ
สำรวจด้านในเลยนะครับ
นี่จะนั่งกินข้าวก่อน
โอ้ อันนี้ก็เป็น โอ้บ้านโบราณแต่ว่ามีไป
ภาพสมัยใหม่วะ
ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่เรา ทำการ อัดวิดีโอนี้อยู่ ก็ได้มีเสียงนาฬิกาดังขึ้น ทำให้พิธีกรบางรายต้อง กระโดดจากบ้านร้างหลังนี้ ลงบนพื้น โดยไม่ต้องใช้บันไดครับท่านผู้ชม ซึ่งความน่ากลัวขนาดนี้ ทำให้พิธีกรถึงต้องลงทุนขนาดครับท่านผู้ชม
ระวังหักก่อนเลย
ท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นบ้านหลังที่สอง ที่เราชาวทีมงานเปิดห้องเมื่อน้องขอจะตะลุย
วันนี้เราจะมา
มาดูกันครับว่า
บ้านร้าง
ความมึนของพิธีกร จะทำให้พิธีกรได้พบกับ
โอ้ยมาหันฉี่ว่าหันอะไร
พลังงานบางอย่างได้หรือไม่ครับ
โอ้ย
เฮ้ยล็อกว่ะ ห้อง
ประตูนี้
ถูกปิดตายครับประตูนี้ถูกปิดตายนะครับ ซึ่งหมายความว่ามันจะต้องมีพลังงานบางอย่าง ย่อเป็นได้
อย่าง เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว ซื้อแรงกันแล้วกัน
ซื้อแลนด์ในห้องนี้
มีลำโพง
นี่อาจจะเป็นเจ้าของบ้าน หลังนี้ ก็เป็นได้
ลูกค้าถ้าผิดเงินเหรอ ทำไมครับ โอ้จะไม่ไหวแล้ว
ตกใจอย่าง
เงา
เงา
เฮ้ย เอาเอาเฮ้ยยายา
เฮ้ย ยายครับ
ยาถอ
โอ้ของหนังสือเว้ย
เข้าไปครับ เข้าไปครับไม่ลองไม่รู้โอ้
โอ้ยกูเสียวไหมก็ บรรยากาศรอบข้างนะ
กระดูก
อุ้ย คนอีกแล้ว มีตรงนี้เนาะ
ห้องหนังสือ เขียนก่อน
ไปเลย
โปสเตอร์
เอ้ยก็หันมาหันมา หนังสือครับมีหนังสือให้อ่านครับอู้ น่าจะเป็นหนังสือที่เก่าแก่และโบราณมากครับ
ปี 49 ครับปี 49
ตั้งแต่ปี 2549
เข้ามาครับ
ผู้บริหารในการท่องเที่ยวการโรงแรม
กูเสียวอะเข้ามาเป็นหมู่เนี่ย
เรียนสราดครับเกียนวะ
เวียน
ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องหนังสือนะครับ ซึ่งโอ้ดูน่าจะมีความรู้มากมายครับ
โอ้เขียนแบบก็อะไรเนี่ยรายการอะไรก็คืออย่างเงี้ยแท้ ขอบใจที่คนรู้สึก ที่ครับดูแผนที่ เขียนแบบอะ มันสีเหลืองไอ้เจ้า ไม่เฝ้าไปเด้อ
เป็นยังต้องเป็นกูเฮ้ย
อุ้ย อหย่างวะ
นี่คือที่เก็บกระดูก
โอ้ย
โอ้บอกตัว โอ้มองนี่คือหล่มวะ เปิดดูสัก
เฮ้ยจะจัดกันจะจัดกัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปแล้ว
นี่มันไรน้ำนี่นะ
อุ้ยชาร์จแบตครับ
ตกลงตกลง
ตกลงให้ชาร์จแบตต่อ
ตกลง
ก็ตกลงครับ
โอ้ช่างมันเถอะกูขี้เกียจเปิด ไปครับ แล้วรายการเราของเรา
เอ้ยมึงก็ถิ่มกล้วยทั้งหลัง
เดี๋ยว
ก็กลับนะครับ
เอ้ยปักไฟอยู่นี่ปักไฟอยู่นี่
ณบ้านร้างแห่งหนึ่ง
ความมึนของเรายังไม่จบนะครับวันนี้เรายังมีความมึนของเราอีก โดยทีมงานเปิดห้องเมื่อน้องขอและผมก็เลี่ยมตามากกับแฟดมึงเนี่ย <laughs> สัตว์ เฮ้ย
เรียบตา
กูเลี่ยมตา
โคมไฟบ้านร้าง
ไปกับเข้ามา วันนี้เราจะมาสอนการใช้เขาขึ้นมาอย่างไร
การใช้
การใช้ล้อหมุนตัวนี้ครับ
รถปั่นจักรยานครับผม
ปั่นจักรยานครับปั่นเรือ ไป
มีอุปกรณ์ด้วยนะครับ ชิ้นนี้เขาเรียกเขาใช้สำหรับ
ฟาดคน
ฟาดคนนะครับเวลาขโมยขึ้นบ้านครับชิ้นนี้ ส่วนชิ้นนี้ โอ้ไม่เอาครับ ส่วนชิ้นนี้นะครับ มันก็เป็น ของเล่นสำหรับเด็กนะครับ
เรือ
เรือนั่นเอง
โอ้ไม่อยาก
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เราจะกันต่อนะครับสำหรับเปิดห้องน้องขอเราวันนี้
แล้วยังมึนไม่จบครับ
ยังมึนไม่จบครับ
สมมติเมียไงวะ
กูตื่นฝัน นี่เองพี่
โอ้
อันนี้คืออะไรเนี่ย
แอก
แอกนะครับ
ใส่ดูครับ
อันนี้น่าจะรู้นะครับว่ามันใช้ทำอะไร
สวมเขาครับผม
ดูนะครับนี่ครับนี่ครับทำอย่างนี้นะครับ
โอ้แม่งโคตรเหมือนสัตว์
ถ่ายหน้าอะไรมึงไอ้สัส
ทำอะไรครับ เป็นหมวก
ไหน
ตัวนี้มันเป็นหมวกครับเฮ้ยถ่ายตรงนี้ เฮ้ยตอนนี้มันใช้ทำอะไรครับใช้ทำอะไรครับ
ฮะ
ตอนนี้มันใช้ทำอะไรครับเป็นหมวก
เป็นหมวกครับ
ใช้
โอ้เหมือนครับเหมือน
เฮ้ยอย่าบังนุ่มไปทางหลัง
ท่านผู้ชมครับต่อไปเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ มีความน่ากลัวเป็นพิเศษ เพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเสียงอะไรวะเฮ้ย
ไหนวะ ท่านผู้ชมครับมีแสงไฟแดงๆด้วยนะครับอู้น่ากลัวมากเลยตอนนี้อู้น่ากลัว เข้ามาดูครับเราจะพิสูจน์ว่ามันคือแสงอะไร
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ โอ้แม่งสุดยอดครับกูนึกว่า Discovery
เฮ้ยปิดปิด
โอ้โย
และในการสำรวจบ้านหลังนี้
โอ้ผู้สาวอะ สาวให้ลูกเลย
ก็พบว่าเป็นห้องโถง มีรูปภาพ
นั่นครับโอ้เป็นไปเลยต่อดับเป็นคน
มี รูปผู้หญิงประดับอยู่ตามฝาผนัง มีแค่นี้นั่นเอง
เอาล่ะ ว่า
เดินต่อ
ในขณะที่เราถ่ายทำ รายการนั้น เรายังเจอสิ่งหนึ่งครับ นั่นก็คือ
เต่า
เต่า เต่าครับเต่า เอาละเอาละปิดรายการปิดรายการก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ เพราะว่า ใช้นานไม่ได้นะครับเพราะว่าอัพนานนะครับกว่าจะอัพได้
ว่าคนระดา
กลัวคนด่าครับมันน่าเบื่อ รายการของเรา ก็จบเพียงเท่านี้
ขอ EP 3แนะนำ EP
ติดตามชม EP 3 ได้อีกครั้ง
เมื่อละมึน
เร็วๆนี้
เมื่อละมึน
เมื่อเรามึนและเราเมาด้วยนะครับติดตามกันด้วยเปิดห้องเมื่อน้องขอ